โครงสร้างของ Python นะครับ มันก็จะมีตัวแปร ชนิดของข้อมูลและการกำหนดชื่อตัวแปรนะครับ ตัวแปรเนี่ยนะครับ การตั้งชื่อของตัวแปรเนี่ยสามารถเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ เช่นในที่นี้ผมตั้งเป็น big two ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็ข้อมูลข้างในก็เป็น go to date อย่างนี้นะครับ ซึ่งข้อมูล string ต้องมี quote หรือ double quote ในการ คุมไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้ว ใช้ underscore ได้เช่นอ่า big two underscore ศูนย์ศูนย์เก้า อย่างนี้มันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดันไปใช้ sharp ปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะ error เพราะว่ามันห้ามใช้นะครับ แล้วก็ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขอย่างเช่น หนึ่ง big two อย่างเงี้ยครับ มันก็จะใช้ไม่ได้ ในที่นี้ก็จะมี ชื่อที่ห้ามใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็น keyword ของ ภาษานะครับ เอาไว้ใช้ อย่างอื่น มีมันมีหน้าที่อย่างอื่นนะครับ นะครับ ต่อมาเรื่อง type type ของภาษา Python เนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนชนิดของข้อมูลจัดเก็บได้นะครับ อย่างเช่น big ตู่เนี่ย ทีแรกเรา เก็บค่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารับค่าเข้ามา เป็นแบบตัวเลขและอยากเก็บเป็นตัวหนังสือ เราก็จะใช้คำว่า str แล้วก็วงเล็บตัวเลขข้างในก็จะเป็น สมมติเป็น หกเก้าหกเก้า อย่างนี้นะครับ มันก็จะเก็บ เป็นตัวหนังสือ หกเก้าหกเก้า นะครับ แล้ว คำสั่งที่ใช้ไม่ได้ก็คือ ตัว ตัวข้อความบวกกับตัวเลข อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่น I love mom อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่างนี้นะครับ ในที่นี้ตัวนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะไป อ่า มันจะไป พังตอน compile หรือว่ากด run นะครับ มันก็จะขึ้น error อย่างนี้นะครับ แล้วเราอยากจะประกาศตัวแปรประเภทอื่นๆ อย่างเช่น ตัวแปรประเภทจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเขาเรียกว่า integer หรือเวลาเราประกาศเราเรียกแค่สามตัวแรก เรียกว่า int int แล้วก็ตามด้วยวงเล็บข้างในก็จะเป็น สมมุติเราใส่ int แล้วใส่ สองห้าหกจุดสาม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  อย่างนี้ เวลาเราปริ้นออกมาอย่างเช่น print a ใช่ไหมครับ อย่างเราปริ้น a ออกมา อย่างเช่นเราต้องการ print a ออกมานะครับ อยากรู้ว่าค่า int เนี่ยมันจะเก็บ สองห้าหกจุดสามสามสาม ไหม เพราะว่ามันเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ปริ้นออกมาเช็คดูนะครับ มันก็จะออกแค่ สองห้าหก นะครับ เพราะว่าจำนวนเต็มเนี่ยจะเป็นได้เฉพาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หรือลบหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หรือศูนย์นะครับ ถ้าเราอยากได้ทั้งหมดเราก็ต้องประกาศว่า float float floating point เราจะใช้แค่ float เฉยๆนะครับ มันเป็นจำนวนทศนิยม ซึ่งเราตั้ง float อย่างนี้ มันก็จะออกทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นเรา print b ซึ่งเราตั้งมาเป็น float นะครับ เราก็จะมันก็จะออกมาเป็น สองจุดสามสาม นะครับ แล้วเราต้องการประกาศ เราอยากเห็นข้อความบิ๊กตู่ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์บิ๊กตู่ไป ในที่นี้ก็ออก หกเก้าหกเก้า นะครับ ในที่นี้นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นสี เทาเพราะว่าชาชาร์ปเนี่ยครับมีหน้าที่คือทำตัวหนังสือพวกนี้ให้เป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็คือสิ่งที่มันจะรันแต่มันจะไม่แสดงผลออกมานะครับ
ข้อนี้มันทำได้ เลยไม่ตีไม่ออก
Comparison Operator นะครับ ก็จะมีพวกมากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ เท่ากับ ซึ่งเท่ากับ เท่ากับเนี่ย มันจะเช็ค อย่างเช่น สอง x เป็นสอง y เป็นสอง x เท่ากับ เท่ากับ y ถ้ามันเท่ากัน มันก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ true นะครับ อันนี้ อันนี้คือไม่เท่ากับนะครับ อย่างเช่นเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับ จะเป็นการเช็คว่า x เนี่ยไม่เท่ากับ y ไหมอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับ ซึ่งเท่ากับเนี่ยนะครับ ต้องอยู่ทาง ขวามือของเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ไม่สามารถเอามาอยู่ซ้ายมือได้นะครับ Logical operator นะครับ ก็จะมี and or not ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง if มานะครับ ซึ่งเดี๋ยว if เราจะสอนในสไลด์ถัดไปนะครับ อ่ะอย่างเช่น A น้อยกว่า B ไหม ซึ่ง A เราเป็น สองร้อยห้าสิบหก เฉยๆนะครับ มันไม่เอาจุดมา ซึ่งอ่ะผมจะยกให้มันดูเห็นชัดขึ้น and and ก็คือเรามันจะเช็คทั้ง
เก่งใช้
หน้าแล้วก็หน้านี้แล้วก็หลังนี้นะครับ
งานมึง มึงทำดี
ซึ่งถ้าสองอันนี้เป็น true เมื่อไหร่มันก็จะปริ้นออกมานี้ ซึ่งถ้าอันใดอันหนึ่งเป็น false มันก็จะได้ hi นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะกดออกมา แล้วมันก็ได้ hello นะครับ เพราะว่า A เนี่ยน้อยกว่า B จริง แล้วก็ A เนี่ยมากกว่า C จริงนะครับ
จะไป
ซึ่งเราถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น A มากกว่า B และ A มากกว่า C นะครับ มันก็จะออกมาเป็น hi นะครับ เพราะว่า A มันไม่มากกว่า B นะครับ มันเป็นเท็จ and เท็จและจริงก็ต้องได้เท็จนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ hi ออกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า or บ้างนะครับ ซึ่ง or ตามหลักตรรกศาสตร์เนี่ย ไม่ว่าจะจริงหรือจริงก็จะได้จริง จริงหรือเท็จก็จะได้จริง เท็จหรือจริงก็จะได้จริง ถ้าจะไม่ออก ถ้าจะมันเป็น false มันจะเข้า else เมื่อไหร่ก็คือเท็จ or เท็จนะครับ ในที่นี้ A มาก A มากกว่า B และ A น้อยกว่า C นะครับ ในที่นี้มันก็จะออกเป็นคำว่า hi นะครับ ซึ่งถ้า A เราลองเปลี่ยนเป็น A มากกว่า C ปุ๊บ อันนี้ก็จะออกมาเป็น hello นะครับ ในภาษา Python นะครับ มันจะมีความสำคัญของตัวแปรหรือ operator นะครับ ว่ามันจะทำอะไรก่อนนะครับ อย่างเช่น ดอกจัน ดอกจันก็จะทำก่อน พวกบวกลบอะไรพวกนี้ตามหลักคณิตศาสตร์ แล้วก็ left shift and right shift นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย and or หรือ exclusive อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับ input เนี่ยครับใช้กับการรับข้อมูลผ่านคีย์บอร์ดนะครับ อย่างเช่นผมจะให้ตัวแปร a เนี่ยนะครับ รับค่า input เป็นประเภท int แล้วก็ตัวแปร b นะครับ รับค่า input ประเภท float นะครับ แล้วก็มาประมวลผลว่า a เนี่ยมากกว่า b หรือ a น้อยกว่า c ไหมอย่างเงี้ยนะครับ
คือส่งนี้ก็เบรกเลย
อ่านะครับอย่างเช่นผมจะลอง a ให้เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ กด enter ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะรับข้อมูลเป็น b b ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่จุดหนึ่ง สอง ห้า นะครับ แล้วมันก็จะออกเป็น hi เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ย a เนี่ยมันเท่ากับ c นะครับ ซึ่งมันเป็นเท็จ แล้วก็ a เนี่ยนะครับ ก็ไม่น้อยกว่า b ไม่มากกว่า b นะครับ มันก็จะเป็นเท็จ ซึ่งเท็จ or เท็จก็จะได้เท็จ ซึ่งมันจะไม่เข้าในนี้ มันจะไปออก hi แทนนะครับ ต่อมานะครับ อย่างเช่นเราประกาศให้ A เนี่ยรับค่า input เข้ามาเป็น enter your name ก็คือชื่อ ชื่อของเราที่เป็นตัวแปรประเภท string นะครับ แล้วก็เราพิมพ์ออกมา มันก็ได้เป็นชื่อของเรา
อาจารย์เขียนไว้
อย่างนี้นะครับ
แสดงว่าเราต้องมีแค่ที่ตัว ไม่
อ่านะครับ ตาม logical expression นะครับ มันก็จะมี and or not นะครับ มันก็จะเป็นตัวแปรที่ หนึ่ง ตัวแปรที่ สอง นะครับ and กัน or กัน not กัน ก็เป็นตารางค่าความจริงขึ้นมานะครับ
แล้วมันจะเป็น
แล้ว if if ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเข้ามา แล้วก็มี condition check เช็คว่าอ่า x มากกว่า y ไหม x มากกว่า y ไหมอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใช่ก็จะเข้า statement ถ้าไม่ใช่ก็จะเข้าสู่ next statement ต่อไปนะครับ คืออ่าเราทำต่อไปอย่างอื่นนะครับ
นี่หมายความว่า
นี่นะครับ ก็ยกตัวอย่างประเภท compound statement นะครับ ก็คือ statement ที่ทำสองอย่างนะครับ ก็จะเป็นเช่น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการยกตัวอย่างประเภทแบบ compound statement นะครับ ก็จะ มันก็จะพิมพ์ออกมา เป็น a น้อยกว่า b แล้วก็ hi นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างการค่ารับค่า input มานะครับ ว่า a เนี่ย มากกว่าศูนย์ไหม ถ้ามากกว่ามันก็จะพิมพ์สองตัวนี้ออกมานะครับ อ่าอย่างตอนนี้มันให้เรา enter คือผมรับค่า a ตัวไป a เนี่ยรับค่าเข้ามาเป็นประเภท int นะครับ แบบสมมติเราใส่หนึ่ง a เป็นหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะออก hi แล้วก็ a น้อยกว่า b นะครับ ต่อมาจะเป็น if และ else นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราต้อง เราบอกว่าถ้า if a มากกว่าศูนย์ไหม แต่ถ้าถ้า a มันไม่มากกว่าศูนย์ล่ะครับ เราจะสามารถ print หรือทำ condition ใหม่ขึ้นมาเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นในที่นี้ผมก็จะพิมพ์คำว่า fail ออกมา fail ออกมานะครับ ผมก็ลองรันดู ก็เราลองใส่เป็น ศูนย์อย่างนี้ มันก็จะออกมาเป็น fail อย่างนี้นะครับ if condition ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เหมือนกันเปี๊ยบเลย อ่ะต่อมานะครับ มันจะเป็น else if แล้วก็ if else แล้วก็มี else if ด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าหลัก ผมจะมาพูดถึงหลักการมันก่อนนะครับ อย่างหลักการของมันก็คือ ถ้ามันเช็คตัวแรกอย่างเช่น a มากกว่าศูนย์แล้ว แล้วถ้า a มันมากกว่าศูนย์จริง มันก็จะมาเช็ค มันก็จะปริ้นตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้า a ไม่มาก พูดผิด อ่ะผมจะมาอธิบายเรื่อง